สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่แม่ FC นะครับผมและแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับผม ตอนนี้คุณยายก็ คั่วข้าวคั่วคั่วข้าวคั่วเองเลยนะครับผม คั่วข้าวคั่วเสร็จ แล้วก็จะตำพริกด้วยนะครับผมวันนี้นี่ คั่วข้าวคั่วไว้ใส่ ไอ้แกงอ่อมนะครับผมไปใส่แกงอ่อมนะครับผม นี่คั่วให้มันแดงๆหอมๆนะครับผม นี่ก็ต่อไปก็คั่วนี่เสร็จก็คั่วบักพริกต่อครับผมนี่บักพริกหอมบักใหญ่เลย ผู้ใดเนาะสิเป็นคนตำเนาะพี่น้อง บาดที่นี่คั่วแล้วกับผู้ใดเนาะสิตำให้เนาะ นี่นะครับผมยายเขาสิคั่วตำกินเองนะครับผม คั่วตำกินเองทำกินเองนะครับผม ถึงหอมเนาะคุณยายบอกว่ามันถึงหอม ซื้อตลาดไม่หอมนะครับ แกก็ต้องคั่วเองคั่วเอง คั่วเสร็จแล้วต้องลำบาก เราแน่นอนเลย ต้องลำบากคุณตาเป็นคนตำอีกแล้วโอ้ ใช้บดเอาเลยใช่ไหมโอ้ยายเขาว่าเอาเครื่องบดเลย ดีใจดีใจที่เราไม่ได้ตำ นึกว่าจะให้ตำเอง ยายเขาจะ บดเอาเลยใช้เครื่องบดเลยโอ้ทันสมัยอยู่ตัวนี่ คั่วคั่วคั่วเอา คั่วแล้วก็ใส่กระปุกไว้ ครับผมเอา คุณยายคั่วเสร็จแล้วก็ ปั่นพริกนะครับผมโอ้ปั่นพริกพริกก็ต้องปั่นกินเองนะคุณยายนี่โอ้แหลกเกิน ละเอียดเกินยาย
ข้างล่างมันบ่ละเอียด
พอดีบ่ เออ พอดีได้นี่พริกยายเขาก็ต้องปั่นกินเอง ยายนี่ชอบปั่นกินเองนะครับผม นี่คั่วพริกเสร็จก็ปั่นต่อนะครับผม มาใส่เครื่องปั่นเลย ทอดว่าเอาปั่นไว้กินเองเนาะ ดีกว่า ไปซื้อทีละ5 บาท10 บาทเนาะ นี้ คั่วกินเองด้วยอร่อยมันดีนะครับผม คุณยายเราก็ เตรียมพร้อมปั่นนะครับ ปั่นเสร็จก็มีข้าวคั่วด้วยนะครับผม เครื่องครัวเราก็ทำกินเองนะครับแม่ๆถ้าเราอยู่บ้านเราก็จะทำกินเองนะครับ เอาคือเป็นฟงนั้น แม่นบ่ยาย
เนี่ย
คือเงื้องๆอย่างนี้ครับ เออละเอียดดีตลอดนะ
บ่ให้มันกระเด็น
มันกระเด็นใหญ่แล้วอ่ะ เออนี่นะครับผม คุณยายก็ปั่นพริกกินเอง มะขามก็นั่งอยู่นี่ มะขามเอ้ย มะขาม มะขามก็อาบน้ำนะครับผมอาบน้ำมะขามเสร็จเมื่อกี้นี่ครับผม ยายก็ปั่นพริก ปั่นซิปเสร็จก็ ปั่นพริกไม่ต้องแหลกแห้งหรอกยาย ไม่ต้องแหลกแห้งหรอกยายบิ๊ก ถ้าแหลกแห้งหลายก็บ่แซ่บละเอียดมากก็บ่แซ่บเด้ต้องล้างอีกบ่นี่ปั่นใส่ข้าวคั่วอีก ต้องล้างอีกอยู่บ่
บ่เอาเครื่อง มันบ่แหลกเลยเนี่ย
บ่แหลกบ่เอาบ่แหลกก็ปั่น นี่ก็คั่วเสร็จก็เตรียมข้าวคั่วด้วยนะครับผมนี่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วแดงดีมากเลยนะครับผมโอ้ยแดงดีแท้ แดงเป็นตาแซ่บแท้ อ้าวยายปั่น ผักชีเทศข้าวคั่นข้าวคั่วมีเครื่องนึงต่างหากดิ อยู่ไสล่ะ
ย่างตามปลั๊กไฟ
บ่เอา อ้าวขั้นตอนต่อไปครับขั้นตอนต่อไป ก็คั่วข้าวคั่วนะครับผมปั่นคั่วเสร็จแล้วก็มาปั่นนะครับผม ปั่นไว้ทำใส่กับลาบ กับแกงอ่อมแกงอะไรเนาะแกงอีสานเราเนาะ แกงอ่อมแกงอะไรเนาะ ขามที่ท้องทำไม ขามนี่ ไม่รู้ว่าร่องอะไรนี่ ยายก็ปั่นข้าวคั่วต่อนะครับ ปั่นข้าวคั่วก็ จะหมกหน่อไม้ต่อไปนะครับเมนูต่อไปก็คือ จะหมกหน่อไม้เนี่ยครับผมนี่ไงหน่อไม้นะครับผม ปั่นข้าวคั่วไว้กินเอาละเอียดไว้เถอะ ฮะ ฮะ
อันนี้มันเร็ว
เอาคือไว้เถอะ ละเอียดแล้วนะ โอ้ ไว้เถอะ มะขาม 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 ล่ามอาบน้ำนะครับผมอาบน้ำเมื่อกี้นี่ แล้วมาเถียงนี่มาเถียงออกอยากออกนี่มาเถียงนี่ มาเถียงด้วยนะ เถียงด้วย อยากจะออกแล้วนี่เอาดูคุณยายก่อน ปั่นข้าวคั่ว เสร็จแล้วเย็นนี้ก็ทำเมนู หมกหน่อไม้ดูเถียงดูเถียงดูเถียง ดูเถียงดูเถียง เดี๋ยวก่อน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  เดี๋ยวก่อน อาบน้ำเมื่อกี้นี่ไปเล่นโคลนมานี่ ไปเล่นโคลนแล้วก็ตาอาบน้ำให้ดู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 เถียง ดูเถียงดูเถียง ดูเถียง ดูมันมาเถียงสิมาขามนี่ พอแล้ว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 เดี๋ยวจะแก้ออกเดี๋ยวให้มันแห้งก่อนให้ตัวแห้งก่อนดูดูยังไปนั่งอ่ะนั่งน้ำอีก ให้ตัวแห้งก่อน ให้แก้ แก้ก็วิ่งเข้าไปในบ้าน ฮะ เดี๋ยวยายทำงานเสร็จก่อน เดี๋ยวยายเสร็จก่อน คราวนี้ก็มาถึงขั้นตอน การทำ หมกหน่อไม้นะครับผมขั้นตอน <laughs> อาคาม ขั้นตอนการหมกหน่อไม้นะครับก็จะมี ใบแมงลักนะครับ ใบแมงลักนะครับ เอ๊ะมะขามนี่คุยไม่รู้เรื่องเลย นั่งรอ ไม่แกะออกไม่ได้เลยมะขามเนี่ย วิ่งหนีแล้วนุ่นวิ่งหนีแล้วนุ่นนุ่นนุ่นถึงใจแล้ว <laughs> กันแกะนั่น นี่นะครับผม <laughs> ไม่แกะออกไม่ได้เลยนะครับตัวแห้งแล้วนะครับ เลยคุณตาเลยแกะออกไปแล้วนะครับปล่อยแล้ววิ่งเข้าบ้านไปเลย นี่นะครับขั้นตอนของคุณยายก็จะมีหมกหน่อไม้ใส่หมูนะครับผมนี่ ห่อหมกหน่อไม้ใส่หมูนี่ ขั้นตอน แรกนะครับคุณยายก็จะหั่น หมูก่อนนะครับซื้อหมู3ชั้นมา หน่อไม้ก็พร้อมแล้ว มีแมงลักกับกระชายในน้ำเครือน้ำยานางนะครับผม คุณยายก็จะห่อหมกนะครับผม ดูฝีมือคุณยายสิว่าจะห่อหมกสวยไหม เอาโชว์หน่อยคุณยายเอาไว้นั่นแหละ เดี๋ยวจะหั่นให้เอง ดูสิเอาไว้นั่นแหละเดี๋ยวจะซอยเอง
ท่านให้ตำพริกเลย
โอ้ยังไม่ได้ตำพริกเลย <laughs> ยายตากระเฝ้าเอ้ยเฝ้าอยากช่วยแม่ FC เนาะ เอ้ยไหนบอกพริกพร้อมยังนี่
ท่านได้ตำ
มีแต่ครกโอ้ยช่างไม่ตำเอา เดี๋ยวท้ายต่อจัน อ้าว
หยิบอันนั้นมา
เอาเลยยายที่นี่
ผ้าขี้ริ้ว
ผ้าขี้ผ้าเช็ด ผ้าเช็ดเช็ดหน่อยเช็ดหน่อยเอา เช็ดใบตองด้วยคุณยาย น่าแซ่บแท้คุณยายเพิ่นตำ นี่คือหมกหน่อไม้ของสูตรของยายวิกนะครับผม สูตรยายวิกสีแซ่บบ่ บาทที่นี่เสร็จใบตองแล้วเด้ที่นี่ โอ้เสร็จใบตอง ใส่ใบย่อพร้อมเลยยายเพิ่นว่า เอาคือว่าเส้นนั่ง เส้นเรานั่ง ดูฝีมือคุณยายกันครับแม่ๆ จะแซ่บบ่แซ่บก็อยู่ในมือนี่ละ คุณยายเบิ่ง เราเบิ่งฝีมือของเรา สิแซ่บส่ำใด มื้อนี้สิแซ่บบ่ยายวิก เอาแซ่บๆเด้อ อันแซ่บสิ ห่อไปฝากแม่ FC ห่อหมกงวดหน้าคันว่างวดนี้แซ่บแล้วลองเบิ่งคันงวดนี้แซ่บสิฝาก สิเฮ็ดไปฝากแม่ๆ FC แหน่ นี่ ครับผมโอ้ยวิถี ชีวิตบ้านๆของเฮานะครับผม เมื่อเช้าก็ไปได้ซับหน่อไม้ได้นะครับผมไปตัดหญ้าให้น้อง ถุงทองมาได้ก็เลย คุณยายก็เลยคิดว่าเฮ็ดหมกหน่อไม้กินแน่ซั่นนะก็เลย ก็จะหมวยนะครับนี่ง่ายสูตรของคุณยายเนาะก็จะมีใบยอใส่ด้วยนะครับผม หมกใส่ใบยอดูหน้าตาของห่อหมกหน่อไม้ของคุณยายเด้อคราวนี้ แม่ๆหมกของคุณยายโอ้ยโอ้ยโอ้ยปิวเหมิด ใส่หลายเด้อแซ่บนั่นละ ใส่ใบหลายแห้งแซ่บหลายโอ้ใบยอของคุณยาย หมูด้วย แซ่บคัก ฮะมีลูกโดดอีก อู้ลูกโดดจะได้พริกเม็ดใหญ่แท้มีลูกโดดไหม โอ้ลูกโดด คุณยายจะได้เฮ็ด ห่อใหญ่แท้ลูกโดดไหม นี่ครับผม ฝีมือของคุณยายห่อหมกหน่อไม้นะครับผม ห่อหมกหน่อไม้ครับแม่แม่ FC ครับ หนึ่งห่อหนึ่งห่อแรก นี่นะครับผมหนึ่งห่อแรก นี่ห่อหนึ่งแรกห่อหมกแรก ห่อหมกแรกผ่านไปฮะหม้อมาหม้อนึ่งมา นั่น ห่อสองเอา ห่อสอง ใบตองก่อน ปีนไปยาย เขาต้องปีนจังซี่ดิ เฮ็ดให้เป็นเด้อ คันเฮ็ดแซ่บสิได้เฮ็ดไปฝากแม่ๆ FC แหน่ หมกหน่อไม้ของยายวิก ใส่หลายปานนั้นเด้
บ่มันบ่ยาว
อ่ะหมกสอง จัดไป จัดไปหมกสอง
ลมแห้ง
หมกสองจัดไป หมกสองจัดไป ใส่ใบย่อหลายแท้แซ่บแซ่บใส่หลายแซ่บหลายครับใบย่อครับผม ห่อสองครับผมแม่แม่ ได้หลายหมกอยู่นะนี่ยังเต็มอยู่เลยขนาด ครกบักใหญ่นะนี่ ครกใหญ่นะนี่ยังเหลือเยอะเลยโอ้ หมูลงไป ตาแซ่บหน้าตาครับผมแม่แม่ ลูกโดดใส่แน่ลูกโดด หน้าตานะครับผมหน้าตาน่ากินมากนะครับผมแต่ว่ารสชาติสิเป็นจังได รอเบิ่งเด้อครับเด้อรสบัดล่าสุกแล้ว รสชาติสิเป็นจังไดเด้อแม่แม่เอ้ยดูลูกโดดอู้ยบักใหญ่เลย รสชาติสิเป็นจังไดฮะฝากแม่ๆนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ ฝากติดตามช่องพลายถุงทองของเรานะครับแม่ๆ FC ครับ